สวัสดีครับ จาก ที พี Solar Shop นะครับ ครับวันนี้มา ดูงานติดตั้งนะครับ ชุด ควบคุม รีโมท ระยะไกลนะครับ ครับอันนี้ก็เป็น
ลองดู สองสองสาม
ตู้ควบคุมนะครับ
สี่
ก็มีประมาณนี้ครับ ชุดนี้เป็น ชุด control นะครับ แล้วก็จะมีชุด รีเลย์นะครับ ชุดนี้เยอะหน่อย ใช้สิบตัวครับ อันนี้ใช้ควบคุม solenoid valve สามตัวครับ แล้วก็ interlock ปั๊ม ชุดนี้ครับ ปั๊ม submerse ใช้ interlock ครับ ก็ตอนนี้ เปิดโปรแกรมไว้ นะครับ ตอนนี้ เปิดวาล์วหนึ่งเปิดไว้อยู่ วาล์วสองเปิดไว้อยู่ครับ ตัวนี้ตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับ ตัวนี้ผมใช้ เปิดปิดไว้เฉย อันนี้ก็เป็นหน้าตู้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่ง ปิดสวิตช์วาล์วตัวที่หนึ่งนะครับ วาล์วตัวที่สามปิดแล้วครับผม แล้วก็ ปิดตัวที่หนึ่งนะครับ ก็ปิดแล้วนะครับ อันนี้ควบคุมได้ ทุกที่นะครับที่มีอินเทอร์เน็ต อันนี้เป็นชุด control valve นะครับ สามตัวครับ ตัวแรกก็จะเป็น ตัว น้ำพุนะครับ ฝั่งนู้นครับ น้ำพุเล็กลงสระ ตัวที่สอง จะเป็น ควบคุม ชุดเติมน้ำบนถังนะครับ ถ้าเติมเต็มนะครับ ส่วนในวาล์วก็จะตัดครับ แล้วก็ปั๊ม submerse ตัวนี้ก็จะตัดเหมือนกันครับ แล้วชุดที่สามนะครับ คือชุดนี้ solenoid valve ชุดที่สาม ไปควบคุม ปั๊มน้ำตกนะครับ เราพาไปดูน้ำตกชมน้ำตกกันครับ ผมจะลองเปิดปิด โปรแกรม ให้ดูนะครับว่า ชุดนี้สามารถใช้งานได้ครับ แต่ว่ามันอาจจะช้านิดนึงเพราะว่า แดดไม่มีแล้วครับ แดดมีน้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะลอง เปิดให้ดูนะครับ ก็คือ น้ำตกจะเป็นสวิตช์ตัวที่สาม ครับ ก็เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวปิดตัวที่สองก่อน โอเค เปิดสามแล้ว มาแล้วครับผม โอเคครับ ใช้งานได้ครับผม นี่ก็เป็นน้ำตกนะครับ อ่าสวยงามครับ ผมจะปิด สวิตช์นะครับ ครับสวิตช์ปิดแล้ว ครับก็น้ำตกก็หยุดแล้ว ครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูอีก จุดหนึ่งนะครับเป็น น้ำพุจุดเล็กครับ ตอนนี้ก็เป็นทางเดินนะครับ ก็บรรยากาศดีครับช่วงเย็น ก็น้ำพุเล็กๆนะครับจะอยู่ขวามือนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ตอนนี้ปิดสวิตช์ไปอยู่ เราจะลองเปิดสวิตช์นะครับ